สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครีมและเชอแตม Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะครีมก็จะมาตัดผมด้วยตัวเองค่ะ เพียงแค่ใช้กรรไกรด้ามเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือเอาจริงๆนะคะ ที่บ้านครีมเนี่ยก็คือไม่มีอุปกรณ์เลยเลยค่ะ มีแค่กรรไกรหวีแล้วก็ยางมัดผม มีแค่นี้จริงๆนะคะ ทุกคนดูนี่สิคะ คือผมครีมเนี่ยก็คือยาวมากๆเลยค่ะ คือมันยาวไปถึงก้นแล้วอะไม่ได้ตัดผมมาเป็นปีเลยนะคะ แล้วทีนี้มันรู้สึกรำคาญ แล้วเลยแบบลองมาตัดผมด้วยตัวเองดีกว่า งั้นเราไปลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าจะรอดหรือร่วงไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องไปพรมน้ำให้ผมเปียกหมาดๆก่อนนะคะ คือเมื่อกี้ครีมก็ได้ไปพรมน้ำมาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะแบ่งผม เป็นสองฝั่งค่ะ ใช้หวี หวีนิดนึงค่ะ ผมมันจะได้ไม่พันกันเนาะ ทีนี้ ใช้ยางมัดผมใต้คางนะคะ ประมาณนี้ ครีมจะมัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ครีมจะตัดประมาณนี้เนาะ ก็เลยมัดอีกรอบหนึ่ง และครีมก็จะตัด ด้านบนของยางเส้นนี้นะคะ เอา แหว่งนะคะ ตัดไม่เท่ากัน ชิบหายละ ไปเร็ว ทำไงเนี่ย ทุกคนดูไม่เท่ากันอะ แหว่งไม่เป็นไร เราก็จะมาแก้กัน เราก็ตัด ส่วนที่มันเหลือๆออกมาค่ะ ซอยปลายนิดนึงนะคะ มันจะได้แบบไม่ตรงทื่อเนาะ เอาจริงๆก็ไม่ตรงอยู่แล้ว ซอยปลายนิดนึงค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ครีมก็จะเอา ยางออกนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีความเสมอกัน แต่มันก็ยังมีรอยแหว่งๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งไอ้ช่วงที่แหว่งๆนี้เนาะ แหว่งเยอะอะ <laughs> ไปแล้ว เราจะมาตัดช่วงที่แหว่งๆนี้กัน ด้วยการ สไลด์ปลายแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ครีมก็จะแบ่งผม เป็นสองชั้นค่ะ คือจะแบ่ง ชั้นบน ไงเนี่ย อ่า นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว ตัดตรงนะคะทุกคน ตัดปลายมันเล็มๆให้ตรง จะเห็นปลายแหว่งๆอยู่นะคะ ก็ เล็มปลายให้มันเท่าๆกันค่ะ อีกครีมขอสไลด์อีกนิดนึงนะคะ รู้สึกว่ามันจะตรงทื่อเกินไปอ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเก็บรวบผมชั้นล่างนี้นะคะ ผูกไว้ก่อน แล้วก็ปล่อยผมชั้นบน ลงมา ตัดแต่งปลาย ที่มันไม่เท่ากัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ สองข้างเสมอกันแล้วนะคะ คิดว่านะ <laughs> ใช่ไหมคะ สองข้างเสมอกันแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เอา และครีมก็ปล่อยผมด้านหลังค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันซิว่า โอเคไหม ต่อไปนะคะ ครีมก็จะ รวบผมด้านบนสุดนะคะ รวบผมด้านบนสุดมาผูกไว้ก่อน แล้วรวบผมที่เหลือเก็บไว้ด้านหลังนะคะ ทีนี้เราก็ปล่อยผมด้านบน แล้วครีมก็มาผูกที่ใต้คางค่ะ เราจะมาเล็มปลายที่ไม่ตรงออกไปก่อนเนาะ สไลด์นิดนึงค่ะ มันจะได้ไม่ทื่อ แล้วครีมจะผูกยางอีกเส้นหนึ่งนะคะ เพราะครีมอยากจะตัดตรงนี้ด้วย จบแล้วค่ะ เอายางออกนะคะ ตัดแต่งนิดนึงนะคะ ครีมก็จะสไลด์ ปลายมานิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่ทื่อจนเกินไป ถ้าใครที่มีกรรไกรซอยเนี่ยคือใช้แทนได้เลยนะคะ ง่ายกว่าเยอะเลย แต่นี่ครีมไม่มีก็เลยต้องใช้วิธีนี้เนาะ เช็คดูนะคะว่ามันโอเคหรือยังเนาะ สำหรับครีมครีมคิดว่าได้แล้วนะคะ พอแล้ว และนี่ก็เป็นลุคที่เสร็จแล้วนะคะทุกคน ครีมก็ได้ไปเซ็ตผมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับครีมด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย